สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ พระสมเด็จ พิมพ์ขาโต๊ะ ฝังตะกรุดทองคำ แช่น้ำมนต์ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ แห่งวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เนื่องในคล้ายวันเกิดพระเดชพระคุณ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธ จึงได้มีการจัดสร้างขึ้น ในอายุครบรอบ เจ็ดสิบสอง ปี เรามาดูเนื้อหารูปแบบพิมพ์รายละเอียดของพระสมเด็จองค์นี้กันเลยครับเบื้องต้นครับเราดูไปที่รูปแบบพิมพ์ ผิวพรรณของพระ การกดพิมพ์ ความคมชัด มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านบน ด้านใต้ฐาน ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับเบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้าพระสมเด็จ ใบหน้าจะกลม ช่วงชฎาด้านบน จะจรดซุ้ม ใบหูทั้งสองข้าง จะโค้งงอเล็กน้อยจรดหัวไหล่ หน้าอกของพระสมเด็จ จะอกผายไหล่ผึ่ง นูนเด่น ร่องด้านในของซอกแขนจะเว้าลึกโค้งเป็นมิติ แขนหักศอกเล็กน้อย การนั่งขัดสมาธิช่วงหัวเข่าจะใหญ่ทั้งสองข้าง ช่วงด้านบนการนั่งรอง จะโค้งแอ่นเหมือนเรือ ช่วงขาโต๊ะ จะโค้งมนสวยได้รูป ฝังตะกรุดทองคำ ตะกรุดชนิดนี้ เป็นชนิดเดียวกับที่ฝังใต้ท้องแขนผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อคูณมาให้หลวงพ่อคูณได้ฝังตะกรุดตอกไปให้ อักษรเลขไทยคมชัด กรอบสี่เหลี่ยม จะนูนเด่น ด้านในของร่องกรอบ จะเป็นเส้นเสี้ยน นะครับ จะเป็นเส้นๆทั้งหมด อักขระยันต์ล้อมรอบ โนนเด่นคมชัด ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลังครับ เริ่มจากด้านบนขอบ ขอบจะปิ้น อักษรจะจมและคมชัด ตัวหลวงพ่อคูณจะคมชัดนั่งสูบยา อักษรโดยรอบคมชัด ต่อจากนั้นเรามาดูขอบตัดข้างของพระสมเด็จครับ พลิกมาด้านหน้า พลิกด้านขวามือ พระสมเด็จรุ่นนี้ขอบข้างจะหนา เราจะเจอไขว่านของการแช่น้ำมนต์ในในอ่าง ด้านข้างพระสมเด็จครับ ด้านซ้ายมือ ด้านบน และด้านล่าง ผงมวลสารพุทธคุณโดดเด่น มีผงอิทิเจปัทมังตรีนิสิงเหมหาราชผงพุทธคุณ ไขว่านและไขเสมา ว่านมงคลต่างๆ และผงมวลสารที่ได้รับจากลูกศิษย์ลูกหา พุทธคุณจะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยมอย่างสูง อุดมโชคลาภอย่างมาก หนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่เสริมโฉลก แคล้วคลาดปลอดภัยอนันตรายทั้งปวง สำหรับคลิปนี้ ก็จะเป็นของพระสมเด็จของหลวงพ่อคูณ ที่หลวงพ่อคูณได้ท่านได้ตั้งใจไว้เป็นพิเศษ และก็ทำลายบล็อกแม่พิมพ์ด้วยตนท่านเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ